รับซื้อเหรียญ1บาทหลังครุฑราคาสูงสุดเหรียญละ 2,000 บาท จะเป็นแบบไหนยังไงดูกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BYAONCHannel นะครับ รับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตราคาซื้อขายนะครับเหรียญ1บาทหลังครุฑนะครับ ที่มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามากันเยอะแยะมากมายนะครับ ราคาที่ผมจะรับซื้อสูงสุดวันนี้นะครับ เป็นราคาเหรียญละ 2,000 บาทนะครับ ถ้ายังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับดูคลิปนี้นะดูแบบ อย่ากดข้ามหรือกดกอหรือไปท้ายคลิปนะครับ เพราะถ้าคุณกดข้ามหรือว่ากดกอไปท้ายคลิปเนี่ย คุณก็จะไม่เข้าใจนะว่าผมรับซื้อเหรียญแบบไหนยังไงนะครับ เพราะว่าไอเหรียญที่เหรียญละ 2,000 บาทเนี่ยมันไม่ใช่เหรียญที่แบบว่าปกติทั่วไปแน่นอนนะครับ มันต้องมีความพิเศษกว่าเหรียญอื่นๆแน่นอนมันถึงราคาสูงนะครับ โอเคนะครับ ส่วนคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ และรู้สึกชอบนะครับ หรือว่าไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับการรับซื้อเหรียญอะไรต่างๆนะครับ หรืออัปเดตเกี่ยวกับเรื่องเหรียญแล้วก็เรื่องพระเครื่องเรื่องอะไรพวกนี้หลายๆอย่างนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ ส่วนคนไหนที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมช่วยผมกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ผมนะครับก็จะลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับ เวลา 18:11 น.นะ ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ ก็อย่าลืมครับ เข้ามารับชมมันได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเริ่มเลยนะครับ เหรียญ1บาทหลังครุฑนะครับ ที่มีเพื่อนๆนะครับ ส่งข้อความมาสอบถามผมว่ารับซื้อเหรียญเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังนะ เหรียญ1บาทหลังครุฑเนี่ยจำนวนการผลิตทั้งหมดมันประมาณ300ล้านเหรียญมั้งประมาณเนี้ย 200-300 ล้านเหรียญนะผมก็จำไม่ได้นะลองหาข้อมูลใน Google ดูได้นะนั่นนะครับ ลองหาดูได้นะ แต่รู้ว่ามันผลิตเยอะนะ บางคนก็อาจจะมีเยอะมากๆนะครับ เยอะเป็นร้อยเป็นพันเหรียญนะ บางคนมีหลายๆพันเหรียญนะ ผมก็เคยซื้อมาแล้วนะ หลายๆพันเหรียญเนี่ยนะครับ ถ้ามียิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะ ผมบอกให้ แต่ถ้าคุณมีเหรียญเดียวนะครับ2เหรียญเงี้ยมันไม่คุ้มค่าส่งแน่นอนนะครับ มันไม่คุ้มค่าส่งแน่นอนนะ เพราะว่าราคานะครับ ราคาที่ผมมารับซื้อเนี่ย มันเป็นราคาของพ่อค้าคนกลางนะ ต้องฟังให้เข้าใจนะครับ และอีกเรื่องนึงนะ เดี๋ยวผมขอแถมอีกนิดนึงนะครับ ว่ามันมีคนที่เขาชอบถามผมว่าเหรียญ1บาทหลังครุฑเนี่ยมันมีเหรียญของปลอมหรือยังนะครับ เท่าที่ผมซื้อเหรียญมาผมยังไม่เจอของปลอมนะ ใครว่ามันปลอม ใครว่ามีของปลอมก็ช่วย confirm ให้ผมหน่อยกันว่ามี แต่ผมยังไม่เคยเจอนะ หรือว่าผมดวงดีไม่รู้ผมเลยไม่เคยเจอเหรียญปลอมนะ แต่ผมมั่นใจว่ายังไม่มีแล้วกันเหรียญปลอมนะ เหรียญ1บาทหลังครุฑเนี่ย โอเคนะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตราคาเลยแล้วกันนะครับ เหรียญเนี่ยที่ผมจะมารับซื้อเนี่ย เห็นว่าเหรียญอย่างเหรียญซ้ายมือเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เหรียญซ้ายมือแบบนี้นะ อันนี้คือเหรียญแบบปกตินะครับ สภาพผ่านการใช้งานทั่วไปนะครับ เหรียญแบบนี้ผมรับซื้อได้เหรียญละ20 บาทนะครับ เหรียญละ20 บาทนะ ฟังไม่ผิดนะครับ รับซื้อได้เท่านี้นะครับ เพราะว่า เวลาผมเอาไปลงขายเนี่ย ผมว่าขายได้ เหรียญละ30 บาทประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มากกว่านี้30 35 บาท แล้วแต่จำนวน นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ผมก็เลยต้องรับซื้อได้เหรียญละ20 บาทนะนี้เข้าใจนะนี้เคลียร์นะ ผมบอกเหตุผลให้แล้วนะ แต่ถ้าเกิดบางคนอาจจะไปเห็นว่าเขาขายกัน50 บาท100อันนั้นก็เรื่องของเขาแล้วนะครับ เพราะว่าผมคงไม่ได้มานั่งขายทีละเหรียญ2เหรียญนะอันนั้นเขาอาจจะขายทีละเหรียญ2เหรียญนะ เพราะผมต้องมานั่งขายทีละเหรียญ2เหรียญผมก็ต้องคงไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ผมขายที่ผมยกเลยเป็นร้อยเป็นพันเหรียญนะครับ ไม่ได้ขายกันเท่านี้นะ จะได้เข้าใจนะ จะได้หาว่าเดี๋ยวผมหาว่าผมกดราคาบ้างอะไรบ้างนะ ไม่เอานะครับ ส่วนเหรียญขวามือนะครับ เหรียญขวามือนะ เห็นปะเหรียญขวามือนะครับ ดูสวยกว่าเห็นไหมครับ ดูสวยกว่านะ แต่เหรียญนี้ก็เหรียญละ20 บาทนะครับ เหรียญละ20 บาทนะ เพราะว่าเหรียญนี้มันเป็นยังไงนะครับ เป็นเหรียญที่มัน ผ่านทำความสะอาดผิวมาแล้วก็ไปชุบมาใหม่นะครับ ไปชุบมาใหม่มันไม่ได้เหรียญสภาพผิวเดิมๆนะเหรียญนี้นะ ราคามันก็เลยได้20 บาทนะครับ เราเห็นมันสวยก็จริงนะครับเราเห็นมันสวยก็จริง เราคิดว่าราคามันแพงแต่ไม่ใช่นะ เหรียญนี้มันเป็นเหรียญที่ ผ่านการชุบผิวมานะครับ ผ่านการชุบผิวมานะครับ มันก็ราคาพอๆกันนะครับ หรือบางที่อาจจะรับเหรียญที่มันชุบผิวเนี่ยอาจจะรับถูกกว่านะครับ นะครับ แต่ถูกกว่ากันไม่มากเท่าไหร่ก็ประมาณ18 บาท ประมาณนี้15 ถึง 18 บาทอะไรแล้วแต่คนซื้อคนขายเลยนะครับ อันนี้ผมบอกราคาคร่าวๆไว้นะ แต่นี่คือราคาที่ผมรับซื้อนะ ก็คือเท่านี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะ เหรียญชุบๆแบบนี้ก็อาจจะแล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะ แต่ถ้านักสะสมจริงๆเขาอาจจะไม่ค่อยชอบกัน แต่ถ้าคนเอาไปแบบเอาไว้ใช้บูชาห้อยคอห้อยอะไรเงี้ยเป็นเลี่ยมพลาสติกและห้อยคออะไรเงี้ยบางคนอาจจะชอบนะ เพราะว่ามันสวยไงครับ มันสวยมันเงาดีนะ แต่ถ้าเป็นนักสะสมจริงๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ชอบอย่างผมก็ไม่ชอบนะเหรียญที่มันชุบผิวมาอย่างเงี้ยนะ ผมไม่ชอบแน่นอนนะครับ ผมไม่ชอบอยู่แล้ว นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปต่อกันที่สภาพต่อไปนะ สภาพเหรียญต่อไปนะที่ผมจะให้ดูนะ ถ้าเป็นเหรียญแบบสภาพแบบนี้นะครับ สภาพแบบนี้นะเห็นปะ สภาพแบบนี้คือสภาพสวยนะครับ สภาพสวยผิวเดิมๆแบบนี้ ก็จะอยู่ที่50 บาทนะครับ ผ่านการใช้งานน้อยนะครับ ผ่านการใช้งานน้อยประมาณเหรียญนี้ก็อยู่ประมาณ 95% แล้วกัน ผมก็รับซื้อเหรียญละ50 บาทนะ แต่ย้ำนะครับว่าต้องผ่านการใช้งานน้อยประมาณ 95% นะ แต่ถ้าแบบผ่านการใช้งานเยอะๆเยินๆอย่างเงี้ยผมรับซื้อไม่ได้อยู่แล้วนะ หรือว่าเป็นสภาพ UNC อะไรอย่างงี้นะครับ ก็50 บาทนะครับ50 บาทขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วแต่จำนวนนะครับ แล้วแต่การตกลงกันของคน2คนแล้วกัน นะครับ นี่นะครับแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปต่อที่เหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปก็ที่คนเขาพบเจอกันบ่อยๆนะครับในเหรียญ1บาทหลังครุฑนะครับ ก็เป็นแบบลักษณะแบบนี้นะดูนะ เนี่ยครับเอียงเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับดูนะครับเราแทบมองไม่เห็นความเอียงกันเลยนะดูนะ นี่นะครับแบบนี้เราเจอกันเยอะนะครับเหรียญลักษณะแบบนี้ก็ราคาเหมือนกันนะครับ20 บาทนะครับไม่ได้แพงหรือไม่ได้อะไรนะครับ นี่นะครับอันนี้ยังถือว่าไม่ได้เอียงหรอกครับมันเป็นประมาณนี้แหละนะประมาณนี้แหละถ้าเราไม่ให้มันเอียงมันก็ไม่เอียงนะ มันเอียงนิดหน่อยจริงๆนะครับอย่างเงี้ยเห็นไหม บางคนอาจจะส่งรูปมาถามผมนะครับแล้วคิดว่ามันเป็นร้อยเป็นพันนะครับผมบอกได้เลยว่าซื้อกันเต็มที่ก็อาจจะไม่เกิน100 บาทนะครับ ราคาที่ผมรับซื้อได้นะแบบนี้นะแต่อย่างเงี้ยผมตีเป็นเหรียญธรรมดาเลยนะครับเพราะมันมีบ่อยนะ ส่วนอีกเหรียญนึงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ อีกเหรียญหนึ่งนะครับนี่นะครับเห็นไหมดูนะครับอันนี้คือเหรียญที่มันเอียงจริงๆนะมันต้องประมาณนี้นะถึงเห็นได้ชัดอย่างนี้นะอันนี้คือเหรียญที่มันเอียงจริงนะ นี่นะครับถ้าเหรียญเอียงๆอย่างเงี้ยผมว่ารับซื้อได้100 บาทนะครับ ถ้าไล่เป็นขวางเป็นตรงก็อาจจะถึง 1,000 บาทนะครับมันแล้วแต่สภาพแล้วก็ความเอียงนะครับความตรงอะไรอย่างนี้แล้วแต่นะอันนี้ผมมาบอกราคาให้คร่าวๆนะครับผมไม่ได้มาประกาศรับซื้อเหรียญเอียงเหรียญพระเศียรตรงแน่นอนนะครับอันนี้เผื่อมีคนเขาถามมานะผมก็เลยมาบอกให้นะในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูที่เหรียญต่อไปนะครับเริ่มมีความพิเศษขึ้นมาแล้วนะครับไม่ใช่เหรียญธรรมดาแล้วนะครับเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับเหรียญลักษณะแบบนี้นะที่ผมเคยประกาศรับซื้อไว้นานแล้วนะครับผมประกาศรับซื้อมาตลอดนะครับในเหรียญรุ่นแบบนี้นะที่มันมีความพิเศษตรงไหนนะครับ ก็มีความพิเศษตรงที่มันต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับเห็นปะต่อโค้ดคำว่าคูณนะครับเหมือนที่ผมเคยประกาศรับซื้อไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังรับอยู่นะเหรียญลักษณะที่ต่อโค้ดคำว่าคูณแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับถ้าต่อโค้ด1ตัวอย่างนี้นะครับผมรับซื้อได้เหรียญละ500 บาทนะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะ เป็นสภาพแบบนี้เลยถ้าใครมีเนี่ยผมรับซื้อเหรียญละ500 บาทนะครับที่มีโค้ดคำว่าคูณนะครับแต่เราต้องดูให้เป็นนะโค้ดคำว่าคูณมันมีโค้ดที่มันทำเลียนแบบขึ้นมาแล้วก็โค้ดที่มันตอกจริงๆนะครับมันมี2แบบนะ ถ้าใครมีก็ลองส่งรูปให้ผมดูได้นะครับ ถ้ามีก็ลองส่งรูปมาให้ดูได้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่เหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปก็ เป็นเหรียญเหมือนเดิมนะครับเหรียญเหมือนเดิมเหรียญรุ่นเดียวกันกับเมื่อกี้นะครับแต่มันจะมีทั้งต่อโค้ดด้านซ้ายต่อโค้ดด้านขวานะครับเหรียญนี้ก็อยู่ที่500 บาทเหมือนกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันราคาไม่ได้แตกต่างกันนะครับแต่ผมแค่เอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าผมมีหลายเหรียญนะมันไม่ได้มีแค่ผมมีเหรียญเดียวในโลกไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะมันมีหลายเหรียญนะผมได้มาก็หลายเหรียญนะครับ เพราะผมสะสมอยู่นะอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวของผมนะครับผมก็สะสมเหรียญพวกที่มันต่อโค้ดนะครับแต่เราต้องดูว่า เป็นโค้ดหลวงพ่ออะไรเป็นโค้ดเกจิของที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นโค้ดที่เราไม่รู้ที่เนี่ยผมก็ไม่รับนะครับ ผมบอกได้เลยว่าผมไม่รับนะถ้าผมไม่รู้ที่ผมไม่รับจริงๆนะ นอกจากที่ผมรู้ที่นะผมถึงจะพิจารณารับนะครับเพราะว่าบางทีมันก็มีโค้ดที่แบบตอกกันเล่นๆสนุกสนุกขึ้นมานะครับก็มีเยอะนะมีเยอะนะที่มันตอกเล่นๆนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูเหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปก็เป็น1โค้ดเหมือนกันครับอันนี้โค้ดด้านขวานะอันนี้โค้ดด้านขวานะครับก็500 บาทเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะสภาพก็ อาจจะดีกว่าเหรียญอื่นหน่อยแต่ก็ราคาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อที่เหรียญละ 2,000 บาทนะครับที่ผมจะมาบอกให้วันนี้นะเหรียญละ 2,000 บาทนะมันต้องมีความพิเศษกว่าเหรียญอื่นแน่นอนนะครับนี่นะครับ เหรียญนี้นะผมรับซื้อนะเหรียญละ 2,000 บาทนะครับถ้าใครมีนะครับใครมีรับไม่อั้นนะครับเห็นปะต่อโค้ดคำว่าคูณนะครับ1 2 3 4นะครับ4ตัวนะครับ4ตัวนะหรือถ้าใครมีที่มันตอกมากกว่านี้นะครับราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปมากกว่านี้นะครับราคาขึ้นไปก็โค้ดตัวละ500อ่ะผมให้โค้ดตัวละ500แล้วกัน นะครับตอก1ตัวก็500เพิ่มไปเป็น2ตัวเป็น 1,100 นะครับ3ตัวก็เป็น 1,500 4ตัวก็เป็น 2,000 อันนี้มี4ตัวนะครับโค้ดมี4ที่ นะครับก็เป็น 2,000 นะครับถ้าใครมีนะยิ่งโค้ดเยอะๆยิ่งดีนะครับยิ่งดีนะอันนี้ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับเหรียญนี้นะครับที่เหรียญละ 2,000 บาทนะครับแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองส่งโค้ดให้ดูอีกทีนึงนะครับนี่นะครับ เผื่อคนที่ยังไม่เข้าใจนะผมขอย้ำนะครับว่าเหรียญ1บาทหลังครุฑที่ผมรับซื้อเหรียญละ 2,000 บาทเนี่ยมันต้องมีโค้ดคำว่าหลวงพ่อคูณนะโค้ดคำว่าคูณนะครับแบบนี้นะ ราคาตามตำแหน่งที่ตอกเลยนะครับตามจำนวนที่ตอกไปเลยนะครับถ้าตอกมา1ทิ้งก็5ครั้งละ500นะครับโอเคนะจะได้เข้าใจตามนี้นะครับ เผื่อคนไหนที่เขากอมาแล้วถึงตรงนี้เดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราซื้อเหรียญธรรมดานะผมต้องย้ำอีกทีนึงว่ามันไม่ได้ธรรมดาแน่นอนนะครับ โอเคนะครับราคาที่ผมบอกไปนะครับในวันนี้นะครับราคามันมีขึ้นมีลงนะครับ มีขึ้นมีลงราคาพวกนี้มันไม่ได้อยู่แบบตลอดปีตลอดไปนะครับบางอย่างมันอาจจะขึ้นไปก็ได้หรือราคาลงมาก็ได้ขึ้นอยู่ที่ความต้องการตอนช่วงเวลานั้นๆเป็นหลักนะครับแต่ยังไงแล้วก็อยู่ที่การตกลงของคนสองคนเป็นสำคัญที่สุดนะครับเราพอใจขายก็ขายพอใจซื้อก็ซื้อนะครับก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรยากนะครับการซื้อขายก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ นะครับโอเคนะครับ ถ้าใครมีเหรียญนะครับหรือมีพระเครื่องนะครับอยากจะส่งรูปมาสอบถามนะครับหรือพูดคุยหรือประเมินราคานะครับ หรือต้องการให้ผมไปดูพระดูเหรียญที่บ้านของคุณนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับที่ Line ID นะครับ AONCHANNEL888 นะครับ AONCHANNEL888 นะครับอ้น Channel 888 นะครับพิมพ์เป็นตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กโดยไม่ต้องกดเว้นวรรคแล้วก็กดค้นหาเพื่อนด้วย ID Line นะครับย้ำนะครับต้องเป็นตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กเท่านั้นและห้ามเว้นวรรคนะครับไม่งั้นจะหาไม่เจอแน่นอนนะครับกดค้นหาไม่เจอแน่นะครับถ้ากดเป็นพิมพ์ใหญ่หรือว่าเว้นวรรคนะครับส่วนคนไหนนะครับที่ใจร้อนนะครับหรือต้องการความรวดเร็วหรือไม่ได้เล่นไลน์นะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0843419156 0843419156 โทรมาได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าจนถึงเวลา 4 ทุ่มนะครับของทุกวันนะครับ ส่วนคนไหนที่แบบต้องการ QR code เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไว้ให้ก็สแกนกันมาได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าทุกคนดูคลิปนี้แล้วจะได้รับสาระไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนกันนะครับ ถ้ายังไงนะครับ ถ้าอยากได้รับความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมครับ กดติดตามไว้นะครับ กดแจ้งเตือนกดกระดิ่งไว้นะครับ ยังไงผมก็ขอจบคลิปไว้ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ